มีครับ
ครับผม ก๋วยเตี๋ยวคิดดีทำดีพูดดี
ครับก๋วยเตี๋ยวตาดี
เตี๋ยวตาดี
เจ้าของก็ชื่อตาดี
ชื่อตาดีนะ
ครับผม
ไม่ใช่ทอมดันดีนะ
ครับไม่ต้องการ
<laughs> โอ้ยกลิ่นหอมทะลุแมสเลยเนี่ย
ครับ
อันนี้หม้อเบอร์อะไรเนี่ยคุณว่าคะ
เบอร์ 18ครับ
เบอร์ 18แล้ววันหนึ่งเราใช้เส้นกี่โลครับเนี่ย
ครับผม เส้น20 โลครับผม
โอ้ย20 โล
ครับผม
โอ้ยไม่ธรรมดาใส่ไข่
เส้น20 โลแล้ว ใส่ถั่วงอกก็วันละ10 โลครับ
ถั่วงอก10 โล
ครับ
แล้วผักบุ้งอ่ะ
ผักบุ้งวันละ6 กรัม 7 กรัมครับ
6 กรัมหมูเท่าไหร่ฮะเนี่ย
หมู4 โลครับผม
หมู4 โลลูกชิ้นเท่าไหร่ครับผม
ลูกชิ้น5
ลูกชิ้น5 โลโอ้
ครับ
ไม่ธรรมดานะ
ครับ
อร่อยไหม